สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่เกม Ran Online ครับ กับรายละเอียดของ monster ที่ชื่อว่า Jackson ครับ ซึ่ง monster ตัวนี้นะครับจะอยู่ใน map ของ Secret Gate Hole หรือว่านอกสถาบัน เอส จี ครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้กำจัด monster ที่ชื่อว่า Jackson ไปแล้วนะครับ ไอเทมที่เรามีโอกาสจะได้รับนะครับสิ่งแรกก็จะเป็นเบอร์หรือว่าแปรงกัดสนิมครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาแบบธรรมดาครับ ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card หนึ่ง หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น Adventurer Earring ครับหรือว่า Earring สำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal แบบธรรมดาครับแล้วก็ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Necklace ครับเป็นสร้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Bracelet ครับเป็นกำไลสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Adventurer Ring ครับหรือว่าแหวนสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card หนึ่ง หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น Sharp Edge ครับหรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปสาย Dex ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Demolition Day ครับหรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปสายเผ่าครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Solidify หรือว่าอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปสาย Int หรือว่าสายเวทมนต์ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Mask ครับหรือว่าหน้ากากสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับเช่นกันครับระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Top ครับเป็นเสื้อสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Leather Bottom ครับเป็นกางเกงสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal แบบธรรมดาครับแล้วก็ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาจะเป็น Leather Belt ครับเป็นเข็มขัดสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal แบบธรรมดาครับแล้วก็ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ต่อมาครับจะเป็น Leather Glove ครับเป็นถุงมือสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบขึ้นไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Leather Shoes ครับเป็นรองเท้าสำหรับผู้เล่นใหม่ตั้งแต่ระดับ Level ห้าสิบไปครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด สี่ ระดับเช่นกันครับเป็นระดับ Normal ระดับ High Class ระดับ Rare ไปจนถึงระดับ Heroic ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Genial Powder แล้วก็ Bell Powder ครับเป็นผงไข่มุกแล้วก็ผงทับทิมครับ ต่อมาครับจะเป็น The Sun Card วันหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็นไฟเบอร์หรือว่าพลอยแดงครับ ต่อมาครับจะเป็น The Justice Card วันหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น The Star Card วันหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่หนึ่ง ต่อมาครับจะเป็น Luxury Protection Potion ครับเป็นน้ำยาขัดเงาอย่างดีครับ ต่อมาจะเป็น Low Backdo Crystal เป็นผลึกแบกดูแบบเกรดต่ำครับ ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card ทู หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น Low Serrac Crystal หรือว่าผลึกเซรักแบบอย่างต่ำครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card ทู หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็นโลฮันลาคริสตัลหรือว่าผลึกฮันลาอย่างต่ำครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Sun Card ทู หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น The Justice Card ทู หรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สองครับ ต่อมาครับจะเป็น The Star Card ทู หรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น Fire Iron หรือว่าแร่ธาตุเหล็กอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card ทรี หรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่สาม ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Iron หรือว่าแร่ธาตุเหล็กแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น The Hermit Card ทรี หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่สาม ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Fire Sodium หรือว่าแร่ธาตุโซเดียมอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Sun Card ทรี หรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่สาม ต่อมาจะเป็น Fire Crystal หรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Justice Card ทรี หรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่สาม ต่อมาจะเป็น Fire Silver หรือว่าแร่ธาตุเงินอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Star Card ทรี หรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่สาม ต่อมาจะเป็น Silver หรือว่าแร่ธาตุเงินแบบธรรมดาครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็นคริสตัลหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น Bone Powder หรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกแบบธรรมดา ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Opulent Bone Powder ครับหรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกแบบอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น เอช พี Recovery Bottle ครับเป็นน้ำยาฟื้นฟู เอช พี ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็นโซเดียมหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบธรรมดา ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น เอ็ม พี Recovery Bottle ครับเป็นน้ำยาฟื้นฟู Magic Point ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card วันหรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่หนึ่ง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น เอช พี Recovery Bottle ครับเป็นน้ำยาฟื้นฟู Stamina Point ให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น meat หรือว่าเนื้อครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card หนึ่ง หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็นซอสหรือว่าซอสมะเขือเทศครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card หนึ่ง หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น Vegetable ครับหรือว่าผักเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card หนึ่ง หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็น corn หรือว่าข้าวโพดครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card หนึ่ง หรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่หนึ่ง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น egg หรือว่าไข่ครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card สอง หรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่สอง ต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card สอง หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น The Hangman Card สอง หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สอง ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card สอง หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สอง ต่อมาจะเป็น The Strength Card สอง หรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สองครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card สาม หรือว่าไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาขั้นที่สาม ต่อมาจะเป็น The Chariot Card สาม หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่สามครับ ไอเทมชิ้นต่อมาก็จะเป็น The Hangman Card สาม หรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่สาม ต่อมาจะเป็น The Temperance Card สาม หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สามครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card สาม หรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่สาม ต่อมาครับจะเป็น Post Call Level หนึ่งแบบเจ็ดวันครับเป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็นโมดูลเลเวลหนึ่งแบบเจ็ดวันครับเป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นเช่นกันครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Injector Level หนึ่งแบบเจ็ดวันครับ เป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความเร็วให้กับยานพาหนะของผู้เล่นครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น Adonis Bracelet B แบบ ห้า ชั่วโมงครับมีความสามารถในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับผู้เล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราฟื้นฟู เอช พี เอ็ม พี เอส พี Recovery Amount ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่าแจ็คสันครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของมอนสเตอร์ตัวนี้แล้วก็ไอเทม drop ต่างๆนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกม Ran Online แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ